โลกการลงทุนได้เปลี่ยนไปแล้ว ผม อหมี มาเรียนรู้และเทรดกับผมสิครับ
อ้าวชัดเลย ไมโครโฟนไม่ดังอีก สวัสดีครับนักลงทุนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายนนะครับในวันนี้เรายังอยู่กับกระผมเช่นเคย ครูเปาและอาจารย์พี่หมีครับสวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
วันนี้แนวโน้มทิศทางทองคำเป็นยังไงบ้างครับผมในเรื่องของข่าวสารแล้วก็เทคนิคด้วยนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ทองคำอาจจะมีแรงเหวี่ยงได้นะครับ
มุมมองราคาทองวันนี้นะครับในด้านของข่าวสารเลยนะก็จะมีในส่วนของข่าวที่จะประกาศก็คือในส่วนการประชุมแถลงการจาก ธนาคารกลางสหรัฐนะครับเวลาตอนตีหนึ่งนะครับซึ่งจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยด้วยซึ่งน่าจะคงที่เท่าเดิมอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า อยู่แล้วไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่ที่แตกต่างกันก็คือจะเป็นในเรื่องของนโยบายการเงินที่รอดูนะครับอ่ารอดูว่าจะมีการ เปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมอะไรไหมนะครับว่าตัวนี้จะมีบทบาทสำคัญต่อราคาทองค่อนข้างมากแต่มุมมองผมผมคิดว่าจากหลายๆสำนักมองไว้ว่าอาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆอาจจะมาไม่ได้ ดีครบทุกหมวดนะครับในในด้าน statement มันเป็นเชิงผสมมากกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าอาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆก็จะส่งผลต่อราคาค่อนข้างเยอะยังไงต้องเฝ้าติดตามนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของทิศทางทางเทคนิคกันบ้างแล้วกันครับให้แนวรับแนวต้านอยู่บริเวณแถวไหนดีครับ
ส่วนในด้านทางเทคนิคนะครับราคาทองนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ ราคาจะต้องอมีการวิ่งอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวมากนะครับผมมองว่าอาจจะเป็นไซด์เวย์รอข่าวตอนตีหนึ่งนะครับก็เลยให้มุมมองกรอบราคาอย่างนี้ละกันแถวโซนของแนวต้านนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า จะเป็นโซนแนวต้านนะครับ ส่วนแนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด กับ หนึ่งพันแปดร้อย สี่สิบห้า จะเป็นแนวรับนะครับเพราะฉะนั้น มุมมองผมมองว่าน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบไซด์เวย์นี้ไปก่อนระหว่างวันนี้รอจนถึงช่วงตีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นถ้าเราจะเทรดแนะนำให้เทรดเก็งกำไรระยะสั้นไปก่อนละกันนะ ส่วนฝั่ง buy ถ้าเราจะ buy ไปแล้ว ถ้าราคาหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ลงมา stop loss นะครับ แต่ถ้าฝั่ง sell ถ้ามันสูงกลับขึ้นไปผมให้สู้ได้ถึง เต็มที่เลยนะครับ ต้องไม่เกิน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะ เกิน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เราจะถือว่ามุมมองขาลงนั้นถือว่าจบแล้วที่เราเคยมองไว้ว่าน่าจะลงไปแถว หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ มันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าสูงกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ แต่ยังไงตรงนี้มุมมองเอ็นเองที่ให้ลงไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ยังคงมีอยู่ ให้ระดับนัยยะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเพราะฉะนั้นยังไงวางแผนดีๆนะครับ แต่ถ้าพ้นจากหลังวันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาว่าแนวโน้มกันอีกทีหนึ่งครับผม
โอเคครับเรียกได้ว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับผมถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราก่อนจะจากลากันไปนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะตอนนี้คอร์สเรียนของอาจารย์พี่หมีนะครับเกี่ยวกับดัชนีหุ้นในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเหลืออีกแค่ประมาณสี่ที่นั่งเท่านั้นนะครับนักลงทุนก่อนปิดรับสมัครนะใครที่สนใจแอดไลน์ดีด้านล่างได้เลยนะครับสวัสดีครับ